จังหวัดสตูล ศรชลจังหวัดสตูล ตรวจเรือสำราญกีฬาขนาดใหญ่ เดินทางมาจากเมืองท่าปีนัง ประเทศมาเลเซีย ศรชลจังหวัดสตูล โดยนาวาเอก แสนไท บัวเนียม รองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดสตูล ศรชลภาค สาม บูรณาการกำลังร่วมกับสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสตูล ด่านศุลกากรสตูล คนเข้าเมืองจังหวัดสตูล และด่านควบคุมโรคติดต่อตำมะลัง สาธารณสุขจังหวัดสตูล พร้อมเรือตรวจการณ์เจ้าท่า หนึ่งแปดแปด ออกตรวจเรือสำราญกีฬา ขนาดใหญ่ ชื่อ เอ็ม วี เอเกน สัญชาติ PANAMA ขนาด สองหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ตันกรอส เดินทางมาจากเมืองท่าปีนัง ประเทศมาเลเซีย โดยมีคนประจำเรือจำนวน สี่ร้อยสี่สิบสอง คน เข้ามาในราชอาณาจักรไทย เมืองท่าสตูล โดยกำหนดจุดจอดเรือบริเวณพิกัด ละติจูด หก องศา สามสิบเอ็ด ลิปดา ยี่สิบห้าจุดแปด ฟิลิปดาเหนือ ลองจิจูด เก้าสิบเก้า องศา สี่สิบเก้า ลิปดา สี่สิบแปดจุดแปด ฟิลิปดาตะวันออก ซึ่งเป็นร่องน้ำลึกใกล้เกาะตะลุเตา ตำบลเกาะสาหร่าย อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล ห่างจากท่าเทียบเรือตำมะลัง ประมาณ สิบสามจุดเก้า ไมล์ เพื่อเป็นการทดสอบระบบต่างๆ ให้พร้อมเตรียมรองรับผู้โดยสาร ในการนี้การปฏิบัติของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องของไทย และเจ้าหน้าที่ของเรือสำราญในการตรวจสอบตามขั้นตอนของกฎหมาย และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสตูล ซึ่งเรือจะนำนักท่องเที่ยวต่างชาติจากมาเลเซียเข้ามาในประเทศไทย โดยมีเป้าหมายการท่องเที่ยวที่เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล ทั้งนี้นาวาเอกแสนไท บัวเนียม รองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดสตูล ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องปฏิบัติงานด้วยความละเอียดรอบคอบตามขั้นตอนของกฎหมาย และเป็นมิตรไมตรีต่อคนต่างชาติที่เข้ามาในราชอาณาจักรไทยเมืองท่าสตูล News24 นิตยาแสงมณีภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน